มทรส สีทองส่องทางสดใส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เกียรติภูมิโสภิน พระนวมินทร์พระราชทานสัญญา มหาวิชัยมงกุฎผู้ลัญจกรพระจักรา มิ่งขวัญของปวงปัญญาเปล่งดุจลีลาวดีสีทอง เรื่องรองในวิชาการเชี่ยวชาญเทคโนโลยี
อาคารศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์ของพระราชา และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดี มีความรู้ รักสู้งาน
เป็นสถานที่เกี่ยวกับโครงการตามแนวพระราชดำริ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ภายในพื้นที่ประกอบด้วยตัวอาคาร ไว้ใช้สำหรับให้ความรู้และทำกิจกรรม โดยรอบตัวอาคารจะประกอบไปด้วย บ่อน้ำและพืชผักผลไม้ต่างๆ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์ของพระราชา
มทรส คือขุมทองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษาเพิ่มค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดีมีความรู้ รักสู้งาน
ลูกรัวสีทองเทิดทูนภักดีผู้บาน มทรส คือขุมทองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษาเพิ่มค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดีมีความรู้ รักสู้งาน
ลูกรัวสีทองเทิดทูนภักดีผู้บาน สมานใจสามัคคี สร้างคน